ด้วยแรงแห่งรักจึงผลักให้มีแรงสู้ ได้มายืนอยู่ ในจุดที่ใจมุ่ง หวัง เหนื่อยและท้อ ก็อดทนก้าวบนเส้นทางมีรักอุ้มอยู่อยู่หลัง พลังจึงยังมีพอ แม่และพ่อ ให้รักอุ่นอ่อนใน ใจ พี่น้องที่ใกล้ให้รักและช่วยตัดพอ ญาติมิตรเพื่อนพ้องให้รักและพรอย่างพอ คนดีเฝ้ารอให้รักและหา ขอเสียงแฟนๆชาวระยองหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากเลยครับผม ด้วยแรงแห่งรักจึงผลักให้มีแรงสู้ ทุกความเป็นอยู่ ได้รู้ว่ายืนสู้ไหว ขอบคุณรักจากทุกคนที่เป็นแรงใจ วันนี้หรือว่าวันไหน สายใยรักคอยผูกพัน บอกใจมัน ทุกวันมันทำความดี เดินสู้เต็มที่เพราะมีคนคอยเติมไฟ ขอแรงแห่งรักส่งผลให้เป็นไป สุขใจทุกวัน ด้วยรักผูกพันตลอดไป ขอบคุณครับ ด้วยแรงแห่งรักจึงผลักให้มีแรงสู้ ทุกความเป็นอยู่ ได้รู้ว่ายืนสู้ไหว ขอบคุณรักจากทุกคนที่เป็นแรงใจ วันนี้หรือว่าวันไหน สายใยรัก ผูกพัน สุขใจทุกวัน มีรักให้กันตลอดมา ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เอาฟังอีกสักเพลงเนาะนะครับก่อนมาทักทายกันวันนี้ครับผม คนเป็นตาฮักมีบ่ครับวันนี้ครับ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยเร็ว ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ผลงานเพลงของพี่เพชรเนาะ ทักทายฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยนะครับผม เป็นตากระโด เจ็บเป็นอยู่บ่ คนดี ถ้าคนนั้นเขาบ่เต็มที่ ก็หาวิธี เริ่มใหม่ซะเป็นหยัง กดมาเด้อเบอร์ ถ้าสู้บ่ไหว ลำพัง ถ้ายินดีเป็นผู้รับฟัง เมื่อรักมันรักแนะนำให้เธอ เข้าใจดีไว้ ให้อายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอ นี่คือหนทาง บอกความหวัง ความเหงาเว้าสู่ฟังว่าต้องเกิด คนน่ารักเสียว ใจ มีคนใจสามันก็คือ จบให้เด้อเบอร์ ขอเป็นเบอร์ใช้ ใกล้มือ คิดฮอดคนลืมเจ็บสิซื่อ ผ่านมาบ่ถือขอเป็นผู้บ่า สอง ร้องได้ร้องดีเลยนะครับ ใจดีๆไว้ ให้อ้ายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอ นี่คือหลุมหลบภัย บอกความ ความในเว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนรักเสียง ได้ไง มีทำใจซามันบ่ โอ้ เจ็บ คือเก่าเจ็บได้จังได้ ถ้าบอกมีไผ ใจ ก็ยังว่าง อยู่ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมวันนี้นะฮะกับงานของเรา นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แฟนๆมอบให้ครับผมไหนขอเช็ค sound เสียงครับแฟนรายการศึกวันดนเพลงครับผมมีไหมครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้คอยติดตามกันเนาะเดี๋ยวมีรายการใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งรายการกับรายการสุดท้ายของรายการศึกวันดนเพลงนะครับผมก็จะมีทั้งหมดนะครับทั้งแชมป์เก่าและแชมป์ใหม่นะครับผมขึ้นมาฟาดฟันกันนะครับผมมาประชันผลงานเพลงกันนะครับยังไงขอให้แฟนนะครับรอติดตามเร็วๆนี้เนาะทางช่องวัน31เนาะเป็นรายการสุดท้ายที่แฟนๆจะได้ดูจากทางรายการศึกวันดนเพลงนะฮะกับทางนี้มิติของเราทางช่องวัน31ครับวันนี้ครับผม แค่ยังหรอ พี่แพตตี้ <laughs> เดี๋ยวเบียร์ขอคิดดูก่อนเด้อเดี๋ยวให้น้องอาร์มร้องให้ แต่เบียร์ร้องไม่ได้ชัวร์แหละ <laughs> นะครับก่อนอื่นต้องกล่าวรายงานตัวกับแฟนๆก่อนนอนนะครับผมเบียร์พร้อมพงษ์ครับจากรายการศึกวันดนเพลงนะครับที่แฟนๆเคยดูทางช่องวัน31ครับวันนี้ได้ถือโอกาสมาร่วมงานกับแฟนๆชาวจังหวัดระยองนะครับผมงานฉลองศาลาการประเรียนเนาะนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันครับเป็นวันพิเศษ นะครับผมเป็นวันพิเศษนะแฟนๆที่เห็นป้ายนะครับอาจจะรู้นะครับผมวันนี้เป็นวันพิเศษเป็นวันเกิดของคุณแม่ จริยพรนะครับผมไหนเอ่ยทีมงานเจ้าภาพอยู่ไหนเอ่ยขอมือหน่อยครับ น่ารักมากน่ารักมากเมื่อกี้ <laughs> มีลูกหลานเอาโน้ตไปให้เบียร์เขียนขออวยพรวันเกิดให้คุณแม่อยู่ตั้งใจเขียนมากครับผมใช้เวลา2 ชั่วโมงไม่ใช่2 นาทีหรอก 2 นาทีไม่ใช่2 ชั่วโมง เอาเป็นว่าตั้งใจเขียนเวลาช่างมันนะครับผมเขียนยาวอยู่แหละคุณแม่ไปอ่านเอาเด้อนะครับอย่างไงก็ยินดีที่ได้มานะครับผมยินดีที่มาเจอคุณแม่วันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้อยากจะขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีสักนิดนึงได้ไหม ได้คุณแม่บอกได้ ปรบมือให้กับเจ้าภาพใหญ่ของเราวันนี้ครับนะฮะ เป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังครับผมทำให้เวียได้มาเจอกับแฟนๆชาวจังหวัดระยองวันนี้นะครับผมเป็นบุคคลที่มีน้ำใจครับนะฮะ จ้างเบียร์มากวันนี้นี่ว่าแม่นอย่างเบียร์มากงั้นใช่ไหม